เอายัง
แอนเร็ว รู้ยังผอมน่ารู้ยัง
เอายัง
รู้ยัง
หนึ่ง
มีรู้ยัง
เอาเร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
ถ้ายามาวันนี้เราก็กิน
วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า
ดูดู
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง
อะไรวะ
มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ด เบาหวานจะลด
ให้ตามเกณฑ์
ผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้ง เด้ง เด้ง สมองจะแล่นปรี๊ด
เล่นอะไรนี่กูอายเขา
ทำไม่ถูก
อะไรอ่ะ
นายต้องทำตามเขาเหรอ
ท่าแรก ท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็โบก โบก โบก สะบัดแขน โบก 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 ซ้าย โบก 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 ขวา โบก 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 ท่ารีดผ้า
ท่ารีดผ้า ท่ารีดผ้า
จับเตารีดบิดเอวไปด้วย
ท่ารีดผ้า
บิด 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 เอวต้องบิด บิด บิด ซ้าย บิด บิด
อุ้ย ทำไม่ได้อะ
บิด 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 บิด
ใช่เหรอ
บิด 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 บิด
โอ้ยร้อน
ลา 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 ท่าปั่นเสือหมอบ
ยังไง ยังไง ยังไง
ก้มตัวลง เตรียมปั่น ยกขาสูงๆ
โอ้โห โคตรเหี้ยเลย
ปั่น สองขาปั่น ปั่น ปั่น ซ้าย ปั่น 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 ขวา ปั่น
โอ้ยร้อน
ปั่น ปั่น
ทำไง ทำไง
ปั่น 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 ลา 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 ขอขอบคุณทุกคน
เฮ้ย พอ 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 กูสำลักน้ำลาย
ขอบคุณค่ะ